แปดประโยชน์ของน้ำผึ้งที่รู้แล้วต้องรีบหามากิน สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาและช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของแปดประโยชน์ของน้ำผึ้งที่คุณรู้แล้วต้องรีบหามากิน หลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะรู้สิ่งเหล่านี้ แต่อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม ช่องทางต่างๆที่พี่ปลาเอ่ยไปแล้ว เพราะว่าอะไรคะ เราจะได้ฟังคลิปดีๆสิ่งดีๆพี่พี่ปลาจะนำเสนอกันมาตลอด เรามาฟังกันเลยน้ำผึ้งน้ำผึ้งที่เรารู้เนี่ย เอ๊ะ มันมีประโยชน์อะไรที่เราต้องรีบหามากินและที่สำคัญ เราจะต้องระมัดระวังอะไร ในเรื่องของการรับประทานน้ำผึ้งบ้าง มาฟังกันเลย น้ำผึ้งน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนอกจากจะมีรสชาติหวานสามารถเพิ่มความอร่อยให้กับอาหารและเมนูขนม ตลอดจนเครื่องดื่มต่างๆ แล้วน้ำผึ้งยังมีประโยชน์มากมาย เพราะในน้ำผึ้งอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งประโยชน์ของน้ำผึ้งจะมีอะไรบ้าง เราต้องดูเลยว่า เอ๊ะ เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดเราจะต้องกินน้ำผึ้งอย่างไร หนึ่ง เราจะต้องทานก่อนอาหาร หนึ่ง ชั่วโมง รู้ไหมว่าเราจะต้องทานน้ำผึ้งก่อนอาหาร หนึ่ง ชั่วโมง ทำไมล่ะ เขามีเหตุผล การทานน้ำผึ้งให้ได้ประโยชน์ควรทานก่อนอาหาร หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการดูดซึมสารอาหารในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดี หรือหากทานก่อนนอนก็จะช่วยให้นอนหลับสบายยิ่งขึ้นอีกด้วย โดยวิธีการทานให้ผสมน้ำผึ้งในน้ำอุ่นเล็กน้อย จากนั้นจิบเรื่อยๆจนหมดแก้ว เท่านี้ก็ได้รับประโยชน์สูงสุด เรียกว่ายอดเยี่ยมจริงๆ สอง ใช้แทนน้ำตาลได้อ่าน้ำผึ้งใช้แทนน้ำตาลแต่อย่าทานมากเกินไปเพราะความหวาน มันจะทำให้น้ำตาลในเลือดเราสูงขึ้นได้ ทานน้ำผึ้งโดยใช้ให้เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล โดยการใส่น้ำผึ้งลงไปในกาแฟน้ำผลไม้ใส่ในอาหารบางชนิด หรือใช้ทาขนมปังแทนแยม ซึ่งนอกจากจะได้รสชาติที่อร่อยโดนใจแล้วก็ไม่ทำให้อ้วน หรือเสี่ยงเบาหวานอีกด้วย แต่ก็ไม่ควรใส่มากเกินไปเพราะน้ำผึ้งเมื่อทานมากก็อาจก่อให้เกิดโทษเช่นกัน สาม เพิ่มความสดชื่น พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าน้ำผึ้งมีส่วนในการเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะหลังตื่นนอนตอนเช้าและช่วงบ่ายที่กำลังรู้สึกอ่อนเพลียจากการทำงาน โดยให้นำน้ำผึ้งมาผสมกับน้ำอุ่นจิบเรื่อยๆ หรือหากรู้สึกเบื่อก็เปลี่ยนผสมในเครื่องดื่มชนิดอื่นได้ แล้วก็สี่บำรุงผิวแน่นอน น้ำผึ้งมีคุณสมบัติในการบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส และดูสวยเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งอาจบำรุงด้วยการทาน หรือนำมาผสมกับสมุนไพรอื่นๆ ทำเป็นครีมพอกหน้าก็ได้ เอ้า วันนี้พี่ปลาบอกเลยว่า มีสูตรที่จะมาเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวโดยใช้น้ำผึ้งมีสูตรอะไรบ้างมาฟังกันเลย สูตรที่หนึ่ง เติมความชุ่มชื้นให้ผิว ให้นำกล้วยหอมครึ่งลูกมาบดให้ละเอียดและผสมกับน้ำผึ้ง คนให้เข้ากัน จากนั้นก็นำมาทาใบหน้าให้ทั่วพอกทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที แล้วล้างออกให้สะอาดเลย สามารถทำได้บ่อยๆตามต้องการ เพียงทำเป็นประจำก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่สัปดาห์แรก สูตรที่สอง ทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกทำอย่างไร สูตรนี้จะใช้น้ำผึ้งพอกหน้าเพียวๆ เพียงนำน้ำผึ้งมาพอกลงใบหน้าจนทั่ว ปล่อยไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที จากนั้นล้างหน้าให้สะอาด สามารถพอกหน้าด้วยน้ำผึ้งได้เป็นประจำทุกวัน คุณสมบัติของน้ำผึ้งจะทำหน้าที่ดูดซับสิ่งสกปรกที่อุดตันในรูขุมขน ช่วยทำความสะอาดรูขุมขนและผิวหน้าให้เกลี้ยงเกลาผิวจึงสะอาดใสไร้สิว ป้องกันการเกิดสิวได้ดีในขณะเดียวกันยังบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นและเนียนนุ่มขึ้นได้อีกด้วย เหมาะสำหรับสาวๆที่มีผิวแห้งเช่นกัน สาม น้ำผึ้งใช้รักษาเรื่องสิว โอ้ไม่น่าเชื่อ อันนี้เป็นสูตรพิเศษเรามาฟังกันเลย โดยจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย อันเป็นสาเหตุของการเกิดสิวและลดการอักเสบสิว สิวก็จะหายเร็วขึ้น สำหรับสูตรนี้ให้นำน้ำผึ้งมาผสมกับผงอบเชย ในอัตราส่วนที่เท่ากันแล้วนำมาทำในวัทาแต้มสิว หรือจะพอกหน้าให้ทั่วปล่อยไว้ สามสิบ นาทีแล้วล้างออกให้สะอาด พี่ปลาบอกเลยว่าอบเชยเป็นสมุนไพรที่เรียกว่ายับยั้งการเจริญเติบโตของสิวได้เมื่อนำสองตัวมาผสมกันโอ้โห สิวจะยุบตัวเร็วอย่างแน่นอน และที่สำคัญ ประโยชน์ของน้ำผึ้ง ก็ยังมีมากมาย คราวนี้เรามาดูเลยว่า ประโยชน์ของน้ำผึ้งในเรื่องสุขภาพที่เรากำลังจะต้องคุยกันเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วใช้ทำอะไรตามพี่ปลามาเลย ข้อที่หนึ่งใส่ในน้ำสลัดเพื่อกันบูด โอ้โห สำหรับใครที่ทำน้ำสลัดขายพี่ปลาบอกเลยและต้องเก็บไว้เป็นเวลานานหลายเดือน สามารถใช้น้ำผึ้งแทนสารกันบูดได้ โดยให้นำน้ำผึ้งผสมลงในน้ำสลัดเล็กน้อย เท่านี้ก็ไม่ต้องกังวล ซึ่งเพราะว่าน้ำผึ้งจะช่วยให้น้ำสลัดสามารถเก็บไว้ได้อย่างยาวนานถึง เก้า เดือนเลยทีเดียว แถมยังช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยและหอมน่าทานกว่าเดิมอีกด้วย สอง แน่นอนเลย รักษาอาการหวัดอ้อเฮ้าใครป่วยไข้ด้วยหวัด การทานน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นหนึ่งแก้วเป็นประจำ เรียกว่าทุกเช้าหรือก่อนนอน จะช่วยรักษาอาการหวัดให้หายเร็วขึ้น หรือในคนที่มีอาการไอเจ็บคอร่วมด้วย การจิบน้ำอุ่นผสมกับน้ำผึ้งบ่อยๆ ก็จะช่วยลดอาการไอ ทำให้สุขภาพของเราดีชุ่มคอ แนะนำให้ผสมน้ำมะนาวไปเล็กน้อยจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แถมน้ำมะนาวยังช่วยกระตุ้นความสดชื่นกระปรี้กระเป๋าให้แก่ร่างกายได้เป็นอย่างดี อาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ก็จะบรรเทาลงได้อย่างมากมาย สาม แก้อาการท้องผูก ถ้าใครมีอาการท้องผูกหรือว่าน้ำผึ้ง น้ำผึ้งจะช่วยตอบโจทย์นี้ได้ เรามาฟังกันเลย หากใครมีอาการท้องผูกบ่อยๆ ไม่จำเป็นต้องทานยาระบายให้เสี่ยงต่อสุขภาพ เพราะน้ำผึ้งมีฤทธิ์ที่จะช่วยแก้อาการท้องผูกได้เหมือนกัน โดยให้นำกล้วยน้ำว้าสุกมาเรียกว่าจิ้มน้ำผึ้งแล้วทานตามปกติ แต่แนะนำให้ทานเป็นประจำในตอนเช้าหลังตื่นนอน และถ้าไม่มีอาการท้องผูกมาก ก็เรียกว่าเว้นได้ไม่ต้องทานตลอดทุกๆวัน จะช่วยให้เราระบาย แล้วก็ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น ข้อสี่ช่วยลดความอ้วน จริงเหรอ มาฟังกันเลย หลายคนอาจคิดว่าน้ำผึ้งมีรสชาติหวานซึ่งจะทำให้อ้วนได้ แต่ความจริงแล้วความหวานของน้ำผึ้งไม่ได้มีส่วนทำให้เกิดความอ้วนเลย พี่ปลาบอกตรงกันข้าม ช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีทีเดียว เพราะว่าความหวานของน้ำผึ้งจะไปลดความอยากน้ำตาลหรือของหวานให้น้อยลง พร้อมช่วยช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญสามารถสลายไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ที่ได้ก็เป็นรูปร่างที่กระชับน่าพอใจ ห้า คลายความเหนื่อยล้าจากการทำงาน ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยๆแล้วก็อ่อนล้าอย่างหนัก การทานน้ำผึ้งจะช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากการทำงานได้เป็นอย่างดี สามารถลดความเครียดได้อีกด้วย โดยเฉพาะคนที่ทำงานหนักๆอย่าพลาดน้ำผึ้ง หก บำรุงหัวใจ น้ำผึ้งมีส่วนช่วยในการบำรุงหัวใจให้แข็งแรง และสามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดี เมื่อทานน้ำผึ้งเป็นประจำจึงช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจหัวใจวายและภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบตันได้ ดังนั้นหากใครไม่อยากป่วยด้วยโรคหัวใจลองทานน้ำผึ้งดู เจ็ด ป้องกันโรคข้ออักเสบ ป้องกันโรคข้ออักเสบอย่างไร เมื่ออายุมากขึ้น หรือทำงานที่ต้องยกของหนักๆก็มักจะเสี่ยงโรคข้ออักเสบได้สูง ซึ่งสามารถป้องกันได้ด้วยการทานน้ำผึ้งเช่นกัน โดยให้นำน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา และก็แอปเปิลไซเดอร์สองช้อนชามาผสมกันลงไปในน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว ดื่มเป็นประจำทุกวันวันละสองครั้ง อาการข้ออักเสบจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน แถมยังช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อปวดหลังได้อีกด้วย แปด บำรุงสมอง โอ้โห พี่ปลาอยากจะบอกว่า โอเมก้าสามมีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง และที่สำคัญน้ำผึ้งสามารถบำรุงสมองและเสริมสร้างความจำได้ เพราะในน้ำผึ้งอุดมไปด้วยวิตามินและสารอาหารมากมาย ที่จะช่วยบำรุงสมองได้ดี และเมื่อทานบ่อยๆ ก็จะลดความเสี่ยงอัลไซเมอร์ได้ด้วย อ้าว พี่ปลา แล้วถ้าทานน้ำผึ้งมากเกินไปมันจะมีข้อเสียอะไรไหม พี่ปลามีคำตอบ ถึงแม้ว่าน้ำผึ้งจะมีประโยชน์มากมาย แต่ในขณะเดียวกันก็มีโทษ ถ้าเราทานในปริมาณที่เหมาะสมก็ดี แต่ถ้าทานมากเกินไปจะทำให้เกิดอาการ หนึ่ง ท้องอืดท้องเสีย เพราะในน้ำผึ้งมีปริมาณของน้ำตาลฟรุกโตสอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งน้ำตาลตัวนี้จะทำให้เกิดปัญหาการดูดซึมในลำไส้ เป็นผลให้เกิดอาการท้องอืดแน่นท้องหรือท้องเสียบ่อยๆได้นั่นเอง ดังนั้นการทานน้ำผึ้งในแต่ละครั้งจึงควรทานทีละน้อยๆเท่านั้น สอง เรียกว่าเสี่ยงการเกิดโรค ซึ่งเกิดจากสปอร์ของเชื้อโรคที่มีอยู่ในน้ำผึ้ง โดยปกติก็จะห้ามไม่ให้เด็กเนี่ย อายุที่เรียกว่าต่ำกว่าหนึ่งขวบทาน รวมถึงสตรีมีครรภ์และให้นมบุตรด้วย เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายจากโรคนี้ได้ และที่สำคัญใครบ้างที่ไม่ควรทานน้ำผึ้ง เพราะอาจจะเกิดผลเสีย หนึ่ง เด็กทารกที่มีอายุต่ำกว่าหนึ่งขวบอย่างที่พี่ปาบอกแล้ว เพราะวัยนี้ยังมีภูมิต้านทานที่เรียกว่าน้อย ซึ่งอาจจะเกิดอาการแพ้หรือการติดเชื้อที่ปนมากับน้ำผึ้งได้ สอง คนที่เป็นโรคตาโตเหลือง เพราะคนกลุ่มนี้มักจะแพ้น้ำผึ้ง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการรุนแรงมากขึ้น สาม คนที่แพ้น้ำผึ้งและเกสรน้ำผึ้ง เพราะหากทานจะทำให้เกิดอาการแพ้กำเริบขึ้นมาทันที ส่วนอาการจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการแพ้ของแต่ละคน สี่ คนที่เป็นโรคน้ำเหลืองเสียมักจะมีตุ่มหนองและแผลหนองตามร่างกายอยู่เสมอ รวมถึงคนที่มีภาวะผิดปกติทางด้านผิวหนังด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาบอกเลยว่าต้องดูให้เป็นอย่างดี ถึงตอนนี้แล้วเรารู้ประโยชน์ของน้ำผึ้งแล้วว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างรีบหามาทานเพื่อให้สุขภาพของเราดีขึ้น ถ้าใครอยากจะมีสุขภาพดีก็ฟังคลิปนี้แล้วทำตามแล้วก็รีบหาน้ำผึ้งมาทาน แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมเราก็ต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดีและอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาจะนำเสนอให้ แล้วเรามาเปลี่ยนเป็นผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาลุยดูแลสุขภาพกับพี่ปลาลุยพันเอก